มึงไปไหนมาไหนเนี่ยมึงพกแต่ปลาหวานทำไมมึงไม่พกปลาเค็มวะ
คิดถึงแม่เวลากินข้าวครับแต่อีกมุมหนึ่งผมก็นึกถึงภรรยาเพราะว่ากลิ่นคล้ายๆกับภรรยาผมครับ สมัยก่อน ตัวผมที่โดนคดีพ่วงไปคือไม่พยายามห้ามเพื่อนที่พยายามฆ่าตัวเองครับทั้งสองคนโดนเท่ากันคือคนละเก้าร้อยปี
คุณเป็นอย่างนี้มานานแล้วยังกินยาหน่อยไหม
หลายคนสงสัยว่าอ้าวยังโอมดังโบโซ่หายไปไหนนั่นคือช่วงที่ผมเข้าไปข้างในแล้วครับคนอื่นนี่เป็นแรปเปอร์แล้วก็ไปจบที่เป็นซูเปอร์สตาร์ครับของผมอะมาจบที่เป็นดาว TikTok ครับผม
เยอะทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ YOYO ทอล์ก ของคุณหมอสุนิลวันนี้ episode นี้ไม่เหมือน episode ที่ผ่านมา เราจะมารู้จักกับดาว TikTok คนใหม่ ดาว TikTok ที่มากับความฮาความเฮโอ้โห ผมไม่รู้จะหาคำพูดอะไรมาให้เขาในวันนี้ เขาคนนี้ก็คือโบโซ่ เขามีฉายาว่าโบโซ่ตามารวัยรุ่นปลาหวาน เขาเป็นทั้งแรปเปอร์และเป็นทั้งตำนานตัวเปิดนะครับ วันนี้นะครับโบโซ่เข้ามาจะมาปิติในรายการของเรา ขอต้อนรับโบโซ่เข้าสู่รายการ YOYO ทอล์กของคุณหมอสุนิล เย้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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  ขอต้อนรับเข้าสู่ YOYO ทอล์ก
ครับผมนั่งนี้เลยนะครับอ่าโต๊ะเชือดหรือเปล่าเนี่ยหมอ
โยโย่ นั่งเลยครับ ไม่เชื่อนไม่เชื่อน
อืม
เป็นเก้าอี้ทำฟัน ก็โบโซ่ครับ เดี๋ยวคุณหมอจะขอตรวจฟันนะครับ
ครับ ครับผม
เอาแบบสบายๆนะครับ
ผมเพิ่งออกจากเรือนจำด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวคุณหมอดูให้อาปากครับ โอ้ดีนะ มีฟันผุนะครับเดี๋ยว
ครับ ฟันเป็นแมงเนี่ยหมอ
มีเออมึงใจใจเย็นก่อนดิใจเย็นอาปากครับอ่ะ
ของกินแกงเขียวหวานเยอะไปหน่อยหมอ
เออหัดกินแกงกะหรี่ไก่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมกินปลาหวานด้วยเหรอ
ปลาหวานด้วยเออโฆษณาผลิตภัณฑ์ตัวเองไป
ครับ ครับ
ฟันผุเพียบมีฟันต้องถอนด้วย
ครับ
ก็ฝั่งนี้ต้องถอนซี่หนึ่งมันเน่าแล้ว
ครับ
ก็ฟันที่ผุที่ยังเป็นรูที่จะต้องอุดก็เดี๋ยวมาอุดที่คลินิกได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนซี่ที่ถอนก็เดี๋ยวเราก็จะผ่ารากฟันเสร็จปุ๊บหมอก็จะใส่รากเทียมให้
โอ้ครับ
แล้วก็เรื่องความความหล่อกัดฟันดิ อาจจะมีการจัดฟันร่วมด้วย
อ๋อครับผม
นะครับก็รายละเอียดอยู่
มันจะหล่อขึ้นเลยไหมหมอ
ก็รับรองนะฮะหล่อนี่หล่อขึ้นแน่นอนนะครับแต่สำคัญต้อง ออกกำลังกายบ้าง
อ๋อออกกำลังกายครับเดี๋ยวผมจะออกกำลังกายเหมือนหมอนะครับ
ครับผมก็กินไข่ต้มนะ
เช้ากลางวันเย็นนะครับ
เช้าวันเย็นเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวก็
อืม
perfect เดี๋ยวนัดกับเลขาแกลลี่ผมได้เลย
ครับหมอ
ได้ครับบอสโซ
ครับผม
เรามาเริ่มกันที่ลองแนะนำตัวให้ เอฟ ซี รู้สิครับว่าคุณคือใครคุณเป็นใครมาจากไหน
นะครับผมผมนะครับ เอ เค เอ โบโซ่ครับชื่อจริงชื่ออาร์ตนะครับผมก็เป็นแรปเปอร์มาก่อนแล้วก็ไต่เต้ามาสุดท้ายก็มาเป็นดาว TikTok
ครับ
มาจบที่ดาว TikTok คนอื่นนี่เป็นแรปเปอร์แล้วก็ไปจบที่เป็นซูเปอร์สตาร์ครับเป็นแรปเปอร์อย่างอย่างโอมเงี้ยของผมอะมาจบที่เป็นดาว TikTok ครับผม
ตอนนี้มีคน follow เท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ที่ล้านหนึ่งแสนครับช่อง TikTok
เหรอ
ครับ
ก็ไม่เร็วนะ
ครับ
คือมันถ้ามันล้านปุ๊บหลังจากนั้นมันจะวิ่งเร็ว
ใช่ครับ
โบโซ่ครับ
ครับ
โบโซ่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้ยังไงครับลองมาเล่าให้หมอฟังหน่อย
อ๋อผมนี่เกิดที่แถวมินบุรีเลยครับผมเป็นคนใต้ทางพ่อแม่เป็นคนใต้แต่ผมตัวผมเองมาเกิดที่กรุงเทพย่านมินบุรีครับ
ครับ แล้วก็ตั้งแต่แรกเกิดเลยก็รู้ว่าจะดัง
<laughs> ยังไม่ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เลยจะดังในตอนแรกครับยังไม่รู้จะไปทางทิศทางไหนเลยครับผม
คำว่าทิศทางเนี่ยนะก็ตั้งแต่คุณคิดว่าคุณมาเป็นแรปเปอร์
ผมโตมาในยุค
มันมันเป็นมายังไงกับกับกับแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
ผมโตมาในยุคที่แรปเปอร์หรือฮิปฮอปเนี่ยกำลังรุ่งเรืองดาจิมนะครับดาจิมแรปไทยนะครับไทเทเนียมนะครับโจอี้บอยครับเป็นยุคที่ว่าเขาเรียกว่าฮิปฮอปดังมากก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยก็อยากจะอยากจะเป็นฮิปฮอปกับเขาด้วยนะครับ
ครับ มีคำถามยิงเข้ามาหาหมอหลายคำถามว่า
ครับ
คำว่าแรปกับคำว่าฮิปฮอปเนี่ยมันต่างกันยังไง
ผมว่ามันก็เหมือนกันนะสำหรับผมเนี่ยแรปกับฮิปฮอปอะฮิปฮอปมันก็คือคือเรียกรวมๆทั้งคนที่ว่าแรปไม่เป็นด้วยแต่ชอบในการแต่งตัวชอบในการเต้น B-boy ชอบในการใส่เครื่องประดับก็คือฮิปฮอปมันก็คือหมู่บ้านกว้างๆใหญ่ๆอยู่รวมกันแต่แรปนี่ก็คือคนที่แบบชอบในการผูกคำอะไรพวกนี้ครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อนั่นคือแรปแต่ถ้าฮิปฮอปนี่ก็คือแต่งตัวเป็นฮิปฮอปได้
ใช่ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแรปก็ได้แต่คุณชอบความเป็นฮิปฮอปคุณชอบฟังเพลงแต่คุณอะแรปไม่เป็นก็ก็ยังเรียกตัวเองว่าเป็นฮิปฮอปได้ไม่จำเป็นที่ต้องแรปเป็นหรอกครับ
กระจ่างครับเป็นคำตอบที่ผมอยากจะฟังมานานมากเลย ผมถามนิดนึงความสัมพันธ์ของคุณกับยังโอมเป็นไงลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่ามองตารู้ใจครับผม
มองตารู้ใจ
มองตารู้ใจแล้วผมก็คนเนี่ยเขาลือกันว่าผมเนี่ยเป็นคนปั้นยังโอมให้ดังขึ้นมาแต่ผมบอกตรงนี้เลยนะสยบข่าวลือทั้งหมดนะครับถ้าผมปั้นยังโอมให้ดังได้เหมือนทุกวันนี้นะครับผมปั้นตัวเองไปแล้วครับผม
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงครับไม่มีใครปั้นใครได้ในวงการนี้ครับ
ไม่ไม่มีไม่ทุกคน
แต่ผมเป็นคนที่พายังโอมเข้าห้องอัดครั้งแรกจริง เพราะสมัยก่อนเนี่ยก็มีกันแค่พวกผมยังโอมกับกลุ่มน้องๆเนี่ยแค่
ครับ
สี่ห้า คนก็แรปเล่นกันอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าผูกพันกันเหมือนครอบครัวเลยครับผมไม่ใช่แก๊งครับ
อีกอันหนึ่งที่หมออยากจะถามก็คือว่าในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าที่ผมบอสโซ่แล้วก็ยังโอมทำเพลงด้วยกัน
เป็นไปได้อยู่แล้วครับผม
แน่นอนนะ
เป็นไปได้ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ featuring คุณหมอสุนิลไปนะ
ครับผมก็เดี๋ยวจะมีผมเนี่ยกับยังโอมจะปล่อยเพลงนะเร็วๆเนี่ยครับผม
ขอผมสักท่อนหนึ่งครับ
<laughs> ได้เลยจัดให้ครับผม
คือคำว่าเพลงทรงเอโด่งดังมาก
ใช่ครับ
มันมีที่มาที่ไปยังไงลองบอกแฟนคลับหน่อยสิครับ
คือช่วงยุคก่อนโควิดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงของวัยรุ่นทรงเอกำลังมาแรงเลยทั้งแบบการแต่งตัวแบบทรงเอเลียนแบบสไตล์ของผู้ค้ายานะครับเขาเรียกว่าใส่กระเป๋าสะพายข้างนะครับใส่กางเกงเดฟๆใส่เสื้อลาย
อ่ะ
โอ วี พี ลายล้วนๆอย่างเงี้ยลายเยอะๆนะครับกำลังเป็นเทรนกำลังมาแล้วประจวบเหมาะกับพี่พีทยังกูเนี่ยได้มาชวนผมทำเพลงเกี่ยวกับทรงเอ ผมได้ทำคอนเทนต์ทรงเอใน TikTok ดังพอดีเลย spark เลยครับทีนี้กลายเป็นว่าเพลงนี้ขึ้นมาถูกที่ถูกเวลากลายเป็นแจ้งเกิดเป็นโบโซ่ทรงเอเป็นฉายานี้เลยครับผม
โบโซ่ส่งเอไม่ใช่เอเจนต์ขายยา
ไม่ใช่ครับเป็นแค่ทรงคำว่าทรงนี่คือเราแค่ทำตัวให้เป็นทรงนั้นแต่เราไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
อ่าที่เขาเรียกว่าทรงเอทรงเอเนี่ยอ๋อมันแต่งตัวทรงนี้คือทรงเอแต่ไม่ได้เป็นถ้าเอเนี่ยคือเอเฉยๆถ้าคนค้ายาเขาเรียกเอแต่ถ้าแต่งตัวเลียนแบบคนค้ายาเขาเรียกทรงเออีกทีหนึ่งครับ
อ่า มึงไปไหนมาไหนเนี่ยมึงพกแต่ปลาหวานทำไมมึงไม่พกปลาเค็มวะ
ผมเคยพก เคยผม มัน มันพูดแล้วมันก็ ผมนึกถึงแม่หมอ
ร้องไห้ผมก็คิดถึงแม่
สมัยก่อนผมไม่มีอะไรจริงๆนอกจาก ข้าวต้มกับปลาเค็มถ้าผมพกปลาเค็มเนี่ยมันจะทำงานอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าถ้ากลิ่นมันเข้าจมูกเนี่ย ผมจะนึกถึงแม่ ในมุมของแบบมุม หมอต้องถามหมอยังถาม เอาไว้เอาไว้ ในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือแบบถ้าผมเอาปลาเค็มไว้ในกระเป๋าผมจะคิดถึงแม่เวลากินข้าวครับอยากให้แม่ได้กินข้าวดีๆด้วยแล้วก็ มันนึกถึงวันที่ผมมีแต่ปลาเค็มแต่อีกมุมหนึ่งผมก็นึกถึงภรรยาเพราะว่ากลิ่นคล้ายๆกับภรรยาผมครับ สมัยก่อน
ปลาเค็ม
ครับ
กินตรงไหนกินตัวหรือกินจักระแลเหม็นเปรี้ยวอะไรอย่างงี้
มันผมก็เลย นะครับ
ซ่อนแล้ว
ขอได้ใส่แว่นนะวันนี้ผมไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา ผมก็เลยพกปลาพกปลาหวาน
ครับ
แทนปลาเค็มก็เลยตัดปัญหาของเรื่องกลิ่นปลาเค็มออกเป็นปลาหวานแทนวันนี้ผมก็พกมาครับ
เฮ้ย
นี่ครับ ผมเอามาฝากให้คุณหมอได้ชิมด้วยครับว่าที่ผมติดใจรสชาติของปลาหวานนะครับที่ผมพกติดตัวตลอดนะครับเพราะว่ามันกินแล้วมันจะรู้สึกย้อนไปถึงวัยเด็กเลยครับ
เออตอนเด็กๆพวกเราจะทานกัน
ครับ
แค่กลิ่นมันออกมานี่กูก็รู้เลยนะว่าบ้านกูวันนี้ต้องสนุกแน่เลย มันก็ปากเหม็นดีนะ
ครับ ฟันผุดีด้วยครับตัวนี้หวานแต่ตอนที่สมัยผมเป็นเด็กช่างผมก็จะใช้มันเป็นอาวุธด้วยนะครับหมอสมัยยุค เก้าสิบ นะครับผมใช้เป็นอาวุธในการแทงสู้กับคู่โรงเรียนคู่อริผมใส่กันยับเลยนะครับหมอบอกไว้ก่อนสมัยก่อนเนี่ย
ใส่หมดเลย
นี่ครับถ้าคุณมองมุมเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ขนมกิ๊กก๊อกนะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมผมจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับผม
เอ อแทงยับเป็นอาวุธคอจึกจึกจึกเลย
ใช่ครับผมเพราะว่าแทงแค่หนึ่งทีเท่านั้นจะได้ถึงยี่สิบรู
ผมกลับมองอีกต่างหากนะผมมองว่ามันเป็นอุปกรณ์ในการแต่งหนวดได้ดีนะ
อ๋อครับ อ๋อเท่เหมือนกันผมก็เพิ่งรู้วันนี้นะครับ
หลังจากนี้ผมจะไปคลินิกอย่างเงี้ยแล้วใครถามผมก็บอกว่าไอ้บอสโซ่มันบอกแล้วว่าไปแล้วเดี๋ยวผมไปเออร์เบิลนะเคยไปเออร์เบิลป่ะทองหล่อ
ครับ ยังไม่เคยไปเลยครับผม
โบโบเคยไปป่ะ
ผมสายทำบุญครับช่วงนี้เข้าแต่วัดจริงๆครับ
วัดความลึก
วัดความดันครับ
วัดความดัน ข่าวที่เคยถามมาว่าบอสโซ่เนี่ยนะเคยติดคุกถามจริงเล่าให้ฟังหน่อย
มันเกิดขึ้นไวมากหมอมันช่วงนั้นมันเป็นช่วงเจ็ดสีคอนเสิร์ตสมัยนั้นนะครับแล้วก็
เออเจ็ดสีคอนเสิร์ตสมัยก่อนดัง
ครับช่วงคอนเสิร์ตจ้าจิงจาคึกคะนองนะครับไปกับเพื่อนชื่อเปียกบ้านปูนนะครับแล้วเพื่อนผมทำปืนลั่นใส่ตัวเอง
ครับ
โดนคดีพยายามฆ่าตัวเอง
และไอ้ปื๊ดไม่อยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นปื๊ดเข้าไปข้างในก่อนแล้วครับ
เอาปื๊ดไปก่อนแล้ว
ครับผม
หลังปื๊ดแล้วก็
ก็คือเปียกครับ
ก็คือเปียก
แล้วผมเนี่ยโดนพ่วงมาด้วยเพราะผมอยู่ใกล้เปียก
อ่า อยู่ใกล้เปียก
ผมโดนคดีไม่
และไอ้ปูดอ่ะ
ไอ้ปูดตามหลังมาครับตอนคอนเสิร์ตเจ้าขุนทองครับ
ปูดก็ตาม ถ้าขุนทองไอ้ปูดก็ตามไปอีก
ครับตามมาทีหลังสมทบทีหลังครับตัวผมที่โดนคดีพ่วงไปคือไม่พยายามห้ามเพื่อนที่พยายามฆ่าตัวเองครับคือเปียกบ้านปูนเขาจะชักปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยยิงกับโรงเรียนคู่อริที่เป็นเด็กช่างแต่ด้วยว่าไกลมันลั่นก่อนโดนไส้ติ่งแล้วเขาก็ตีความว่าเปียกเนี่ยพยายามฆ่าตัวตายแล้วยุคนั้นน่ะใครที่พยายามฆ่าตัวตายเนี่ยโทษหนักมากทั้งสองคนโดนเท่ากันคือคนละเก้าร้อยปี
โอ้ตาย เก้าร้อยปีนะครับ
คือตอนนั้นภาพภาพฝันดับเลยนะว่าตอนนั้นหลายคนสงสัยว่าอ้าวยังโอมดังโบโซ่หายไปไหนนั่นคือช่วงที่ผมเข้าไปข้างในแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับว่าถ้าทำเพลงตีคู่กันมาอยู่อยู่ๆแบบคนถามว่าโบโซ่หายไปไหนทำไมเห็นแต่ยังโอมเห็นแต่ยังโอมฟิกโอมยังกูแล้วโบโซ่ไปไหนผมอยู่ข้างในตอนนี้เพิ่งออกมาครับ
บอสโซ่
ครับ
ตอนปีห้าสี่ ลองเล่าเหตุการณ์ให้หมอฟังหน่อยขอแบบสั้นๆนะเอาแบบสั้นที่สุด
ครับปีห้าสี่น้ำท่วมครับ
ไม่ก็มันต้องมีมากกว่านี้ดิ
อ๋อนี่แบบสั้นๆครับ
เอาแบบเมื่อกี้นี่มึงบอกกูแบบสั้นๆไม่ความสั้นของกูนี่แบบวันก่อนที่นั่งเจอกันในผับนายเล่าให้ผมเรื่องปีห้าสี่นี้แบบ
ครับ
สามชั่วโมง
อ๋อเอาแบบเอาแบบย่อๆสั้นๆเนี่ยอ๋อ
แล้วแบบเยอะๆไม่ใช่สั้นนิดเดียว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 
อ๋อเข้าใจครับโทษโทษโทษนะครับโทษครับผมไม่เข้าใจอ่าปีห้าสี่ครับคือตอนนั้นก็รู้กันดีว่าน้ำท่วมเรือนจำนะครับที่ผมอยู่ที่วัยหนุ่มนะครับแล้วก็ผมเนี่ยดื้อนะครับโดนโทษเยอะมากยิ่งโทษยิ่งไปดื้อเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งผมไปแทงใครหรือไปสู้กับใครเนี่ยก็จะเพิ่มโทษจากเก้าร้อยปีเนี่ยผมรวมๆแล้วเนี่ยผมอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันแปด สองพันแปดร้อย ปีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเวลาทำความดีเนี่ยมันจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับปีนั้นอ่ะ ปีห้าสี่ที่น้ำท่วมอ่ะผมอุทิศตนเลยกับพวกเปียกบ้านปูนนะเปียกปูดที่หมอพูดเนี่ย
อ่า
ทั้งเปียกทั้งปูดนะทั้งโปนนะครับผมใช้ขันเนี่ยครับใบเล็กๆเนี่ยครับขันตักน้ำเนี่ยครับช่วยกันวิทน้ำในเรือนจำ จนหมดจนแบบแห้งเลยครับแล้วด้านล่างด้านด้านข้างเรือนจำอ่ะมันจะเป็นที่ต่ำกว่าเป็นวัด
ครับ
น้ำไปท่วมวัดครับ
ครับ
พระต้องพายเรือบิณฑบาตทุกวันนี้ผมยังรู้สึกผิดยังต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญที่วัดนั้นอยู่เสมอมาครับ
แล้วเจ้าอาวาสชื่ออะไรชื่อปิ้น
ใช่ครับหลวงพ่อปิ้นครับ
ท่านปิ้นหลวงพ่อปิ้น
ครับหมอเคยหมอรู้จักด้วยครับ
แสดงว่ามึงถูกมึงถูกกับคนชื่อปอปาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีแฟนชื่อปลาปะ
เปล่าครับ แฟนชื่อเป้าครับ
<laughs> ชื่อเป้า
เจอกันที่แดนหนึ่งกันน้องเขาตอนนั้นก็เขาติดเข้าไปอยู่ข้างในเหมือนกันผมมีแฟนเป็นสาวประเภทสอง
สาวเพศสอง
ชื่อเป้าตอนตอนอยู่ข้างในแต่งกันข้างในด้วยนะครับงานแต่งตอนนั้นก็เลี้ยงแกงเขียวหวานเลี้ยงอะไรน้าผู้ใหญ่ก็มาสู่ขอผูกข้อไม้ข้อมือให้ครับ
อ๋อชื่อเป้า <laughs>
ออกมาก็ได้มาคบกัน นั่งอยู่ตรงนี้
มึงถ้ามึงมีลูกนี่มึงเล่านี่มึงเล่าเลิกแรปแล้วมึงรับรับจ้างเล่านิทานดีกว่าลูกใครนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มึงรับจ้าง
เรื่องจริงครับหมอเรื่องจริงอันนี้
เล่านิทาน คราวนี้มันมีเรื่องเล่ากันว่า
ครับ
คุณเนี่ยเป็นตำนานตัวเปิดลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมตัวเปิดทำไมไม่ใช่ตัวปิด
คือ ตำนานการเป็นตัวเปิดเนี่ยส่วนมากเนี่ยหายากที่คนที่เป็นตัวเปิดเพราะว่าการเปิดเนี่ยใช้ใจล้วนๆการที่เราจะตั้งรับสู้กับคนร้อยคนเนี่ย มีแค่พละกำลังไม่พอครับ ต้องใช้ทั้งสติปัญญาทักษะการใช้เหล็กทักษะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นทางมวยไชยาทางใต้ผมก็เรียนมาแล้วก็เป็นมวยพวกศาสตร์ของจีนเนี่ยผมเรียนกับอาจารย์ยิบเผือกอ่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ยิบมันครับ ผมศึกษาทุกกระบวนท่านะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็การเป็นตัวเปิดเนี่ยคือเราต้องรู้รู้แล้วว่าเราไหวถึงจะกล้าเปิด ถามว่าเป็นตัวปิดได้ไหมได้ครับการที่จะเป็นตัวปิดเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่าการเคลียร์งานเราต้องลงไปเคลียร์ใจเคลียร์โจทย์นะเป็นตัวปิดเรื่องให้นะครับผม
ที่บ้านผมนะ
ครับ
ผมภรรยาลูกสองคน
ครับ
คุณทายซิใครตัวเปิดใครตัวปิด
ผมว่า
เอาแบบสั้นๆอ่ะ
ผมว่าหมอสุนิลน่าจะเป็นตัวเปิดนะครับผม
เหรอ
แล้วภรรยาคุณหมอน่าจะเป็นตัวปิดเนี่ย <laughs> ปิดคุณหมออีกที <laughs> ไม่ใช่
ภรรยาลูกทั้งสองคนเป็นตัวเปิด
อ๋อครับ อ๋อเปิดครับ
เปิดอะไรเปิดแอร์
อ๋อ
เปิดไฟ
เอาเรื่อง
และใครเป็นคนไล่ปิดไฟปิดไฟ
อ๋อหมอตัวนี้
มันจะค่าไฟมันค่าไฟมันแพง
กับภรรยา
เขาบอกกันว่าบอสโซ่เนี่ยมีวิชาสอนการต่อสู้มาสอนผมหน่อยสิครับวันนี้
ได้ครับผม
เอาเลย
คุณหมอลองโจมตีมันเลยครับ
ผมต้องจำ
มาแบบมาแบบสโลมาครับ
แบบสโลว์โจมตีเหรอ
ปล่อยหมัดไหนมาได้ครับ หมอต้องมาแบบสโลไม่ได้สอนได้ครับ
อ๋อโอเค
หมอหมอมาแบบสโลมาเลยครับ อย่างเงี้ยไม่ทันเลยครับจริงๆแล้วเพราะว่าอ่าหมอลองมาใหม่ท่าเมื่อกี้ใหม่ครับ เนี่ยผมยกปัดแค่นี้เองครับ เทคนิคอ่ะมันไม่ใช่ว่าการใช้พละกำลังมันเป็นการเบี่ยงการหลบแค่เซนสองเซนเองครับหมอ
เหรอ
แต่หลอหมอลองมาใหม่เนี่ยปุ๊บเนี่ยผมเข้านี่แล้วครับ
อ่า
จริงๆครับ มันเป็นเทคนิคที่อาจารย์ยิบเผือกได้สอนผมมามันคือกังฟูเนี่ยมันใช้สิ่งรอบตัวแม้แต่การกวาดลานวัดพวกนี้ครับการจับไม้กวาดเนี่ยผมเบี่ยงมาเนี่ยครับหักแล้วครับแขนการจับแบบนี้ครับหักแล้วครับ
<laughs> อ่า
มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าหมอต้องใช้ใช้การฝึกฝนผมเดินตักน้ำขึ้นนะครับที่ภูเขานะครับวันหนึ่งสามสี่ห้ารอบนะครับ ระยะทางประมาณสักร้อยกว่ากิโลได้นะครับกว่าจะได้ความว่องไวแบบนี้มานะครับหมอมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะครับ จริงๆมันมันต้องฝึกเขาเรียกว่าโยคะร้อนโยคะเย็นแล้วก็โยคะเปียกโยคะแห้งแล้วก็ทุกหลายอย่างด้วย
แล้วคำคำว่าโยคะร้อนกับโยคะเย็นนี่มันต่างกันยังไง
ถ้าโยคะร้อนนี่ต้องฝึกตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงๆครับ
แดดเปรี้ยงๆโยคะเย็น
ครับ ก็สี่ห้าโมงนี่ครับ
เสียหมก โอ้ยกูอยากจะหัวเราะตายมึงคือมึงเป็นเจ้าของบริษัทขายหัวเราะเปล่าวะ
ไม่ครับนี่เป็นเป็นเรื่องจริงทุกอย่างอ้างอิงหมดนะครับตอนนี้ทาง TikTok หรือว่าแต่ละคนที่ว่าอยู่ข้างในเริ่มออกมาเล่าประวัติผมเพราะว่าพอข่าวผมออกมาเนี่ยผมดังใน TikTok ตอนเนี้ย คนก็หาว่าผมว่าแต่งเรื่องเก่งโม้เก่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มมีบรรดานักโทษเนี่ยออกมาเล่าประวัติผมว่าเอ้ยมันเก่งจริงๆมันยึดแกงเขียวหวานเมนูนี้ไว้ที่บ้านมันแค่คนเดียวจริงๆ
มาว่ะมาว่ะ
นะครับผมเดี๋ยวจะเอาเสื้อเด็กช่างนะครับเป็นเสื้อผมเองสมัยผมยังตัวเล็กๆอยู่นะครับสมัยก่อนผมอยากจะบอกคุณหมอว่าผมไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะครับตอนที่ว่าผมวัยรุ่นผมเนี่ยเป็น
อ่า
feel เหมือนกับก๊อปไม้อย่างเงี้ยครับสมัยวัยรุ่นนะครับตัวเล็กมากนี่เป็นเสื้อเสื้อช่างนะครับสมัยเรียน
อ่า แล้วคุณจะให้ผมทำอะไรกับเสื้อช่างใส่
อยากให้หมอได้ลองใส่เพราะหมอได้ใส่เนี่ยหมอจะได้กลิ่นไอของสงครามในยุค เก้าสิบ เขาเรียกว่าสี่คิงสมัยก่อนครับ
อ่า
เอาละครับนี่ก็เป็นชุดนะครับเด็กช่างนะครับนี่เป็นเทคโนนะครับเทคโนโยนะครับผมเป็นป้ายโรงเรียนของเขานะครับ
อืม
ตัวนี้นะครับถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับจะได้นะครับเห็นคราบเลือดต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเย็บแล้วนะจริงๆด้านหลังเนี่ยตอนที่ผมใส่ตัวนี้นะครับผมเคยยืนรับลูกปลายของโรงเรียนเด็กช่างนะครับเป็นลูกกระสุน กระจายมาเป็นเม็ดเล็กๆของลูกปืนลูกซองผมเสื้อตัวนี้ครับแต่ได้ทำการเย็บแล้ว
อ๋อ ที่เขาบอกว่ายิงยิงยิงเม็ดเดียวแล้วมันกระจาย
ใช่ครับเป็นหักลำแล้วก็ใส่เด็กช่างนิยมเขาเรียกไทยประดิษฐ์ครับผม ผมเนี่ยนั่งให้เปียกบ้านปูนแงะอยู่ทั้งวันครับสมัยนั้น
แงะแงะสดเลย
ใช่ครับแต่ว่าตอนที่ผมผมเป็นเด็กช่างนะผมไม่เล่นปืนเลย
อ่า
เพราะว่าผมมีวิชามีดติดตัวก่อนเข้าเรือนจำเนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กช่างแล้ว
ครับ
และนี่คือนะครับเขาเรียกว่ามีดที่ว่า ทำจากด้านในคุกอันนี้ของจริงนะครับหมอ
ของจริง
หมอต้องระวังนะครับว่ามันอันนี้คือเอาออกมาจากข้างในเลยเขาส่งมาให้เป็นวิทยาทานนะครับว่านี่คือสิ่งที่คนในคุกสามารถประดิษฐ์และแทงกันได้จริงนะครับมีดเนี่ยต้องจับนะครับผมว่าเขาจะจับแบบนี้ครับผมนี่ครับ
คมมาก
จับเขาไม่ได้จับแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าจับแบบนี้นะครับเปอร์เซ็นต์การที่แบบเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะลื่นนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเราจับกำกับแบบนี้ครับมันจะ นิ้วมันจะกดหลังไว้อยู่อย่างนี้ครับมันจะลดเปอร์เซ็นต์การมีดหลุดแล้วก็ระยะทำลายล้างแบบชัวร์ๆเลยครับแบบนี้ครับ
อืม
เขาเรียกว่าเทคนิคการจับเหล็กแบบคนข้างในคุกครับการที่เราจะเป็นนักฆ่าหรือนักสู้อย่างเต็มตัวเราต้องรู้เรื่องเส้นเลือดแล้วก็กล้ามมัดของกล้ามเนื้อด้วยครับ
อ่า
ว่าจุดตายอยู่ตรงไหนบางทีแทงออกเลือดออกเยอะแต่เขาไม่ตายบางทีแทงเลือดไม่ออกแต่ว่าคั่งตายอีกสองสามวันตายก็มีครับ โดยที่แบบไร้เลยไร้เหตุผลว่าใครฆ่าอย่างเงี้ยครับ แทงแล้วให้ไปตายอีกสี่ห้าวันครับ
โหดนะเนี่ย
บางคนผมแทงนะอีกปีหนึ่งค่อยตายคือเลือดค่อยๆซึมจนคั่งอยู่ในตัว อันนี้เรื่องจริงครับหมอมันเป็นเทคนิคของเหล่าซามูไรที่อยู่ในคุก
ซามูไรกูเอาอีกแล้วเดี๋ยวซามูไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหัวเรือเดี๋ยว
เดี๋ยวโบโซ
ครับ
สัมภาษณ์คนมาเยอะมากแล้วนะ
ครับหมอ
กูวันนี้กูกูยังมึน คุณเป็นอย่างนี้มานานแล้วยัง
ผมตั้งแต่ผมออกมาผมก็พยายามปรับตัวอยู่เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะมึนๆงงๆเหมือนกันเพราะว่าผมติดอยู่ข้างในนั้นนานจริงครับแล้วก็
กินยาหน่อยไหม
ตอนนี้ผมก็มียาเป็นพวกเบาหวานความดันกินอยู่ครับบางวันก็ถึงต้องฉีดเข้าเส้น
จิตเขาเส้น
ครับ
บอกว่าคุณแปลกนะ
มันอาจจะเป็นผลข้างเคียงของพวกไตรเซอรอยด์อะไรพวกนี้ด้วยครับยาที่ผมกินอยู่
กูไม่คุยแล้ว
หมอมาคุยกันก่อนสัมภาษณ์ต่อ
หลังจากที่คุณออกมาจากคุกนะครับคุณมีการวางแผนอนาคตชีวิตตัวเองยังไงบ้าง
ผมออกมาจากคุกตอนแรกผมก็ซื้อมือถือมาผมก็ มีรุ่นน้องให้มือถือมาผมก็โหลดแอป TikTok ที่เขาชอบเล่นกันผมก็เห็นหมอสุนิล
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าผมอยากจะใช้เทคนิคหรือทักษะในที่ผมเคยก่อนติดคุกเนี่ยที่ผมอยู่กับยังโอมเนี่ยผมก็พอที่จะทำเพลงแรปได้ผมก็เลยคิดว่าอยากจะออกมาจากข้างในแล้วอยากเอามาทำเพลงแล้วก็ผมอยากที่จะมาเป็นบริการให้หมอด้วยเพราะว่าผม เห็นหมอแล้วหมอต้องมีทรัพย์สินติดตัวนะครับแล้วก็บ้านนะครับถ้าหมอขาดคนดูแลเนี่ยสามารถให้ผมนะมาคอยเป็นบริการได้เพราะว่าผมนะครับโคโนฮะรุ่นหนึ่งนี่ครับที่คาดหัวอยู่ครับ แค่นี้คือตาที่เขาหมู่บ้านโคโนฮะให้มาคือการันตีแล้วว่าผม
โคโนฮะนี่อยู่ไหน
อยู่ทางญี่ปุ่นตอนใต้ครับ
เอาเข้าไป
อันนี้เป็นโลโก้ของหมู่บ้านโคโนฮะจริงๆนะครับถ้าวัยรุ่นเขาจะรู้กันที่เขาดูอยู่เนี่ยคือ
อ๋อคนฮะโอเค
ผมได้ตาเนี่ยมาเนี่ยตาเนี่ยไม่สามารถที่จะได้มาง่ายๆคือมันต้องแลกมาด้วยเลือดนะครับ
ผมเห็นแถวพาหุรัดขายเพียบ
มีขายด้วยครับ
ขายดี
ของขายดีนะครับ แต่อันนี้เป็นของแท้ครับ
อันนี้ของแต่
คืออันนี้คือเครื่องการันตีเลยว่านะครับไม่ว่าในรัศมีเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรถ้ามีใครจะทำร้ายคุณหมอเนี่ยผมสามารถเฟี้ยงดาวกระจายนะครับ เป็นรัศมีโค้ง ไปโดนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสิบห้ากิโลเมตรครับ
สิบห้ากิโลเมตร
ใช่ครับมันเป็นดาวกระจายที่ทางหมู่บ้านเขาทำไว้นะครับเป็นใช้เหล็กคาตานะตีบางที่สุดนะครับ
อ๋อ ดูดู
หมอจะปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยครับว่าใครจะเข้ามาถึงตัวหมอถ้าผมอยู่ข้างๆนะครับ ไม่มีชีพจรใช่ไหมครับ
ทำไมไม่มีชีพจรอ่ะ
คาถาแยกร่างครับ
คาถาแยกร่าง
ใช่ครับ
ของอาจารย์บัวขาว
อาจารย์ยิบเผือกครับ
อาจารย์ยิบเบือง
ครับอาจารย์บัวขาวนั่นอีกเจ้าหนึ่งครับ
แล้ว
ขาวๆเผือกๆเหมือนกัน
เอาแล้วตอนนี้อีกร่างหนึ่งนี่อยู่ที่ไหน
ครับ อีกร่างหนึ่งยืนเฝ้าสังเกตการอยู่ทางเข้าเลยครับ
อ๋อถ้ามีอะไรก็สองดาวกระจายไปได้
ใช่ครับเขาเรียกคาถาแยกเงาพันล่างครับ
มีคาถาเรียกสาวๆมีไหม
อ่าอันนั้นอยู่ใน Twitter แล้วก็ในไลน์กลุ่ม
ในไลน์กลุ่ม
ครับ
โอ้ยเอามันไปรักษาเอามันไปรักษามันมันเป็นหนักกว่ากูมันเป็นหนักกว่ากู
รักษา
ก็ตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับเราขอปิดตอนตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงหน้าของการเล่นเกมนะครับสนุกสนานกับคุณหมอสุนิลกับมีเกมด้วยบอสโซ่มีเกมด้วย
ครับผม ฮะมีโอ้โหมีเกมด้วย โอ้โหแล้วผมถ้าผมชนะนี่สงสัยต้องมีรางวัลนะหมอเนี่ย
แน่นอนสิครับเราต้องมีให้ครับ
มีบทลงโทษไหมถ้าใครแพ้
มีครับ
เอาแล้วมันแล้วงานนี้เดี๋ยวไปดูกันครับผม
โย่ ตลกคาเฟ่
น่ารักมากครับหมอสุนิลผมปลื้มเลยครับ
รู้สึกอยากจะเอา TikTok ของทั้งสองคนมารวมกันแล้วก็มาทำช่องใหม่ของผมกับบอสโซ่ขึ้นมาผมว่าน่าจะมันมากเลย
ตอนนี้ต้องยกให้ TikTok เพราะว่า TikTok พาผมมาเจอกับทุกคน TikTok พาผมมาถึงจุดจุดนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพลงไม่ได้พาผมมาเพลงก็พาผมมาเหมือนกันแต่ว่าเมื่อเราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วเราพาคนมายืนจ้องติดตามเราแล้วถึงล้านคนเราค่อยแอบขายเพลงมาฟังเพลงผมหน่อยครับทีหลัง
โอ้ต้องเป็นเพลงถ้าเปิดปุ๊บในคลับนะครับทุกคนต้องลุกขึ้นมาเต้นครับแค่นั้นเองถ้าไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่ทำ
ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับสำหรับน้องคนนี้นะครับยังโอมก็เป็นน้องที่ดีนะใครที่บอกว่าคนดังเนี่ยหยิ่งนะบางทีคุณอาจจะมองแค่ภายนอกนะครับจริงๆก็เหมือนเดิมครับทุกคนน้องๆทุกคนไม่ใช่แค่ยังโอม
ถ้าผมนะได้ทำเพลงกับโบโซและยังโอมนะครับมันจะต้องเพลงที่เราต้องไปถ่าย เอ็ม วี กันที่ดูไบแล้วก็ต้องเป็นเพลงที่ติดปากทุกคนว่าคนจะร้องกันไปอีกนานๆนานๆนานๆมันครับรับรองมันแน่นอนแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับโปรดิวเซอร์เราด้วยนะครับว่า beat ต้องเจ๋งเจ๋งตึ้ม
สำหรับเพลงนะครับของยังโอมนะครับที่ร้องกับโบโซ่นะครับก็เกี่ยวกับจิโก้นะครับจิโก้แบบวัยเก๋าครับผมเดี๋ยวรอฟังครับ
ผมอยากจะไปเป็นน้าผู้ใหญ่ในเรือนจำไหมครับ ไม่ครับ ผมขอเป็นผู้ใหญ่ที่ดี น้ำใจดีในสังคมที่ดีดีกว่าครับ
สำหรับเรื่องที่ผมได้ลดโทษออกมาเกะกะอยู่แถวข้างนอกนี่นะครับก็เป็นเพราะว่าการที่ว่าผมเนี่ยทำความดีนะครับวิทน้ำนะครับปีห้าสี่ครับผมเรื่องนี้ก็รู้กันดีอยู่ว่าวิทย์กันแค่ สี่ห้า คนกับน้ำเนี่ยทั้งเรือนจำนะครับประมาณสัก สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับผมจำได้แม่นทุกขันที่ผมจ้วงลงไปนะจิตใจผมนิ่งอย่างกับหินผาเพื่อรออิสรภาพอย่างเดียวเลยครับ
ฝากอะไรให้เด็กๆที่ดูคอนเทนต์นี้เหรอครับ ผมว่าขอให้ตั้งใจเรียนครับ การเรียนคือหนทางที่คุณจะชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าทุกคนคิดที่จะเป็นยูทูบเบอร์ TikToker มันไม่ มันไม่ได้ง่ายๆครับ การศึกษาก่อนแล้วก็เอาอันนี้มาเป็นตัวเสริมมาเป็น passion จะดีกว่า
ก็ถ้าคลิปนี้นะครับได้หลุดเข้าไปอยู่ข้างในนะครับก็ยังคิดถึงทุกคนนะครับก็ผมยกเลิกสัมปทานไก่ในแกงเขียวหวานปลดล็อกให้ทุกคนได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญอย่างสบายใจแล้วนะครับหวังว่าจะไม่ถือโทษโกรธกันนะครับยังไงก็ถ้าออกมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะเลี้ยงแกงเขียวหวานให้ทุกคนที่ผมเคยไปเกเรใส่นะครับขอโทษด้วยนะครับผมกับความผิดครั้งนี้นะครับมีโอกาสจะบวชทดแทนพระคุณให้นะครับ
มึงมีสูตรย้อยอากูย้อยบ้าง เอ้ยหนึ่ง
ไม่ค่อยถนัดเลยผมไม่ได้ใช้ดาวกระจายแบบนี้นานแล้ว
โอ้ยเสมอกัน สองสองหนึ่ง เอ
โอ้โห
อ
ตอนผมเรียนช่างนี่ผมย่อหลบเรามีดฟันผมย่อผมย่อทุกวันนะครับหมอผมอะ
จริงอ่ะ
จริงครับ
อ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
โอ้ยตา
โดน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 
ตา โอ้ยยอมเกมนี้ยอม เอาสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันไม่มีเว้ย
อ่าเจอแล้วครับ ผมเนี่ยถนัดอยู่แล้วนะอะไรที่ว่าเป็นแป้งๆขาวๆเนี่ยผมมาสายนี้โดยตรงนะเพราะว่าตอนอยู่ข้างในผมก็ทำเกี่ยวเรื่องแป้งอยู่ด้วย
พนักงานของบริษัทนี้ก็เก่งอยู่แล้วเรื่องในการแกล้งหมอสุนิลนะครับก็ไม่ใส่เหรียญเข้าไปให้กูเป่าอยู่นั่นแหละดีลมไม่หมดปอด
สุยมุยลุยตุยลุยมุยจนมุยงอก สุยมุยเพียงพลอยเกียงเมียงแสงเลียงตุย